สวัสดี เอฟ ซี ผานไถนาหกจานนะครับ วันนี้พามาดูรีวิวตัว ส่งลูกค้าแล้วนะครับ พี่คนทำผานบอกว่าประกอบแล้วพร้อมส่งนะครับ ให้เข้ามาดูนะครับ อันนี้เริ่มจากคอ สาลี่ก่อนนะครับ คอล่างอันนี้ก็เพิ่มจุดอัจฉริยะให้นะครับ แชร์กันยาวๆไปเลย ถาดก็เป็นสลักนะครับ ถอดประกอบได้นะ อันนี้ตัวปรับถาดนะครับซ้ายขวา นะครับนี่ผลิตโดยบริษัทเทพทองจำกัดนะครับ เบอร์โทรชัดเจนนะครับ อยู่ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ใครสนใจอยู่ใกล้ใกล้เคียงก็เข้ามาดูได้นะครับ อันนี้เป็นกระดานโรงนั่งนะครับ อันนี้เบาะนั่งนะครับ ข้างๆนี้เป็นล้อนะครับ ล้อเอาไว้เดินทางนะครับ เข็นคนเดียวได้นะครับ นี่นะครับ ล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ถอดได้นะครับ นี่ นะครับ ยึดน็อตตัวเดียว แล้วก็ถอดสลักตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาพับเก็บได้นะครับ จานนะครับ มีทั้งหมดหกจานนะครับ ใช้เป็นของปืนใหญ่นะครับ กระทู้สี่เหลี่ยม นะครับ ขากระทู้ผานเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เบาะนั่งนะครับ พับได้นะครับ นี่อันนี้ที่เสียบร่มนะครับ ร่มเราไม่มีให้ไปนะครับ อันนี้เราทำให้ดู ที่เสียบร่มติดให้ทุกคันนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคัน ของเราเป็นงานแยกชิ้นทำสีนะครับแล้วประกอบทีหลังนะครับ นี่นะครับ ถอดประกอบง่ายนะครับ หกจานไถไม่ลึกก็ถอดเหลือสี่ได้นะครับ นี่ สวยๆวิงวิงนะครับ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาถามหรือโทรสอบถามเบอร์โทรเดี๋ยวจะลงให้นะครับ วันหยุดนะครับ มาหาถ่ายเล่นๆ ชุดคอนะครับ